ก็สวัสดีพี่น้องไก่ชนทุกท่านนะครับ บ่ายวันนี้แดดดีมากครับ เอาไก่รุ่นออกมาอาบน้ำตากแดดซะหน่อยหนึ่ง กำลังโตขึ้นมานะครับ เริ่มจะสู้กันแล้ว ชุดนี้ก็จะเป็นก๋อยตัดง่อนเนาะ เป็นก๋อยตัดง่อน มีทั้งสีพม่า สีสา สีแดง แล้วก็สีขาว ชุดนี้จะเป็นก๋อยตัดง่อนหมดเลย ชุดนี้อนาคตไกลครับ ชุดนี้นะ เป็นก๋อยตัดง่อนบ้ากัด เดี๋ยวจะพาไปส่องดู ทีละตัวทีละตัวเซิร์ฟๆ นะครับ ชมความงามของมันไปก่อน